ดูตะวันตกดินกับพี่น้องค่ะ นี่ชายหาดพัทยาค่ะ ยามเย็นตะวันตกดินพี่น้องจ๋าดูสิคะ อันนี้มันสะท้อนแสงก็อาจจะเนาะพี่น้องเนาะดูสิดูวิววิววิวพี่น้องดู สวยงาม สวยงามมาก ทะเลอัน ไกล ทะเลอันไกลโพ้น ดูสิพี่น้อง จะหันมาทางนี้ก็จะสว่างนิดนึงเนาะ นี่พี่น้องมันไม่ย้อนแสง ตอนตะวันตกดิน ถ้าหันมาทางนี้มันก็จะเป็นมืดมืดพี่น้อง ลงแล้ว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 รับเหลี่ยมแล้วพี่น้องรับเหลี่ยมแล้วรับเหลี่ยมแล้ว ดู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 พี่น้องดูแค่หนึ่งนาทีรับเหลี่ยมแล้วจ้า ดูสิคะ ดูตะวันตกพี่น้อง สวยมาก เป็นภาพที่สวยมาก ดูพี่น้องเป็นภาพที่สวยมากเลย มองริบริ่วแถวทิวพระนาพี่น้องจ๋า ใกล้ค่ำยำสนธยาครับบอก อือหือ แต่อันนั้นจะอยู่ ท้องไร่ท้องนานะพี่น้องอันนี้ท้องทะเลค่ะพี่น้องขา รับเหลี่ยมโลกแล้วพี่น้องลงรับ ภูเขาไปแล้ว ดูสิคะดูสิคะลงไปแล้วพี่น้องลงไปแล้ว ลงเร็วมาก มิดไปแล้วพี่น้องอันนี้มิดแล้วนะเห็นแสงนี้ไม่ได้เห็นตะวันแล้วนะพี่น้องแค่แสงตะวันมันพุ่งขึ้นเฉยๆจินตนาการตามพี่น้อง แสงตะวันพุ่งขึ้น ที่เห็นเป็น ที่เห็นเป็นแสงในภาพนะคือตะวันลงไปแล้วนะพี่น้องแต่แสงตะวันมันยังพุ่งขึ้นอยู่ พุ่งขึ้นสู่ขอบฟ้า รับเหลี่ยมโลกไปแล้วนะพี่น้องมืดแล้วเริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้ว เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เห็นไหมคะ ลงไปแล้วลงไปแล้ว แต่ท้องฟ้าก็ยังจะกว้าง หมดแล้วแต่พี่น้องจ๋า สวยงามมาก หันมาทางนี้ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ดูสิคะ หันมาทางนี้ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง เพราะว่าท้องฟ้ายังไม่มืดมาก แต่ว่ามันก็จะมีรถวิ่งไปวิ่งมาอยู่ นี่นะคะพี่น้องขาหันมาทางนี้ก็จะออกมืดๆ มันจะโทนคนละสีเนาะ หันมาทางนี้หมดแล้วพี่น้องหมดแล้วจ้า โอเคนะจ้า บ๊ายบายค่ะ